อืม
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เจออาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยอาจารย์มีคะแนนเยอะมากนะครับ เวลาเล่นจริงๆ เวลาเล่นหมากฮอตออนไลน์เนี่ย มันจะโดนบีบบังคับบางทีตาง่ายๆแล้วก็มองไม่ออกนะ <laughs> งั้นก็ดูไว้เป็นแนวแล้วกันนะครับ วันนี้โจรจะรอดไหม อาจารย์ก็เดินดีนะครับ ละเอียดละออเลยอาจารย์เขาเดินนะครับ เขาไม่ขึ้นมาตรฐาน ถ้าหมากมาตรฐานเราแกะเรียบร้อยแล้วแต่นี่ไม่ใช่ครับ เนี่ย ดูนะครับ ตรงนี้คือแบบ เขาชนเนี่ย ตอนที่ชนนี่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราชน 14 ไป 17 นี่ ได้เปรียบมากนะครับ แต่ไม่ได้การันตีว่าชนะแต่คือรูปแบบว่ามันได้เปรียบมากนะครับ แต่บังเอิญว่าพอเล่นจริงๆออนไลน์เนี่ยด้วยเวลาที่บังคับเนี่ย เวลามันจำกัดมันก็เลยคิดอะไรไม่ออกนะครับ <laughs> ก็เลยโดนนะครับลูกนี้ จริงๆ 14 คือหมากง่ายๆนะไม่ 14 ไป 17 นี่ถือว่า ได้เปรียบเยอะมากนะครับ แต่ว่าคือเวลาบังคับมันก็เลยแบบเสียตาหนึ่งก็ยาวไปเลยนะครับเกมนี้แพ้ไปนะครับ มาดูตาที่2นะครับ ดูตาที่2นะครับเขาเดินยังไงนะครับ เราแก้เกมกันยังไงนะครับ เขาก็เดินเหมือนเดิมนะครับ เขาให้เราขึ้นโจทย์เลย เขาเตรียมรับมืออยู่แล้วกับโจทย์นะ ถึงตรงนี้นะครับ โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบ แก้ยากมากเลยนะครับ 3 ตัวเรียงแบบนี้นะครับ สามตัวเรียงผสมเนี่ย คือแก้ยากมากนะครับ ถ้าเราเอา 21 หรือเปล่าครับนะ
อืม
เอา 31 ไป 27 นี่โอกาสแพ้สูงมากมากจะเสียเปรียบนะครับ เราก็เลยต้องตัดตัวนี้ออกก่อนนะครับ นะ ทีนี้มาว่ากันนะฮะ เดินทั่วไปกันก่อน เดินแบบ ทีใครทีมันนะครับ มาก็ยังเสมอกันอยู่นะ นี่เราตัดสินใจแบบนี้นะครับ เราให้เขากินแล้วก็เราจะขึ้นฮอตก่อนนะ เอาเปรียบก่อนนะเขาเรียกเอาเปรียบคู่ต่อสู้ก่อนนะครับ ในเกมหมากฮอตเนี่ยการเอาเปรียบคู่ต่อสู้นี่ถือว่าดีนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยววิเคราะห์ตรงนี้นิดนึงนะครับ จาก ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ คือถ้าเราตอนนี้ ถ้าเราเอา 5 เข้าฮอตเข้าที่1เลย มันจะยังไม่ได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเขาจะเอาลูกที่3ไป7แล้วก็จะต่อฮอตเรา แล้วก็ มันยังโอกาสเสมอสูงนะ แต่ไอ้แพ้ก็คงไม่มีแหละ แต่ว่าโอกาสเสมอสูง ซึ่งเราเสียแต้มไปแล้ว1แต้ม เราก็ต้องอยากจะเอาชนะนะครับ ดูก่อนอีกสักตานะครับ โอเค ตอนนี้ต่อได้ก็คือเราขึ้นฮอตทันนะครับ เพราะว่าเรา เราอยู่สูงแล้วนะครับเขาจะเสีย1ลูกนะครับ โอเค ทีนี้กินนะครับ กิน เขามาอุดตรงนี้เราเดินนะครับแล้วก็แลกคนละตัวก็จบนะครับ โอเค ก็แต้มนี้ก็เสมอกันไปนะครับโอ้โหกว่าจะเสมอนี่อาจารย์ครับ ถือว่าตึงมากนะครับเกมนี้นะครับเขาแก้ได้ถูกนะครับ เขาเตรียมรับมือกับโจรมาอย่างดีเลยนะครับโอเคคลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆได้ ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม